มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายสังวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
รู้สิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ถึง วันแตกสลายีดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ชีวิตเราจะได้เปรมปร
จากเจ้าชายสุขหวังว่าทิ้งีทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งน้ำไปแห่งไหลหลง บำเพ็ญทุกข
ธรรมจารีสุขังเสติ
กิริยา กายจนหิวโหยร่องรอยสงสารเวทนา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเว
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ไหว้
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ให้มัน
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน สตรีในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านมีบทบาท สำคัญอย่างมากนะมีหลายท่านหลายคน นะเรียกว่าเป็นผู้ทำประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนา ประประพฤติปฏิบัติตนเป็นสาวิกาที่ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมากมายหลายท่าน หลวงตาจะ ขอนำ เอาสักท่านหนึ่งมาเล่าสู่ฟังเพื่อเป็น อุทาหรณ์สอนจิตสอนใจเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพราะว่า สตรีที่เพียบพร้อมด้วยคุณคุณสมบัติ หาได้ยาก สตรีที่จะ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเป็นผู้เข้าใจโลกและชีวิต ก็หาได้ยากเช่นเดียวกัน สตรีที่จะปฏิบัติตนเป็นภรรยาที่ดี ของสามีเป็น เป็นแม่ที่ดีของลูกก็หาได้ยากเช่นเดียวกัน ลองมาฟังเรื่องราวของพระนางท่านนี้ ท่านชื่อพระนางมัลลิกานะ ชื่อมัลลิกานี่มีมีมีอยู่หลายท่านด้วยกันนะ ท่านหนึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ ท่านผู้นี้เนี่ยมัลลิกาท่านนี้นี่เป็น ภรรยาของท่านพันธุระเสนาบดี พันธุระเสนาบดีนี่เป็นใคร พันธุระเสนาบดีเป็นลูกของเจ้ามัลละ ไปเรียนไปเรียนที่ตักกศิลา ก็ไปเจอกันไปเจอเพื่อนอีกสองท่านคือมหาลี มหาลีนี่เป็นลูกของเจ้าลิชวี แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ กุมารปเสนทิเป็นลูกของพระเจ้ามหาโกศล ไปเจอกันระหว่างทางก็ถามไถ่กัน ถึงชื่อถึงนามถึงตระกูล ก็รู้ว่าแต่ละคนมาจากเมืองไหนแล้วก็ สาบทสาบานกันเป็นสหายกันเป็นสหายร่วมเดินทางแล้วก็ไปศึกษาในสำนัก ในสำนักเดียวกัน ในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกข์แล้วก็จนสำเร็จ สำเร็จการศึกษาเป็นจอมยุทธแล้วก็เดินทางกลับบ้านปเสนทิกุมาร ก็แสดงศิลปะให้ คุณพ่อให้พระราชบิดาดูคือพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลก็ทรงพอพระทัยมากก็เลยมอบราชสมบัติให้สละราชสมบัติให้ ให้ลูกชายให้พระโอรสคือปเสนทิกุมาร เจ้ามหาลิก็เดินทางกลับเมือง ไวสาลี แสดงศิลปะ แสดงวิทยายุทธให้ เจ้ามหาลีให้เจ้าลิชวีผู้เป็นบิดานี่ดู แต่ว่าด้วยความภาคเพียรด้วยความตั้งใจอย่างมากนี่ ก็เลยทำให้ ทำให้ตาทั้งสองข้างนี่บอดเลยตาแตก ตาแตกแล้วก็ได้รับยกย่องให้เป็นและรับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ของกุมารของเจ้าลิชวี ส่วนพันธุระเสนาบดีนี่กลับเมืองกุสินารา ไปแสดงวิทยายุทธให้ ให้เจ้ามัลละ ดูแต่ว่ามีเจ้ามัลละ บางท่านนี่คิดไม่ซื่อนะ แอบแกล้งแอบแกล้งนะก็เลยแสดงศิลปะไม่ไม่เต็มที่แสดงวิทยายุทธไม่เป็นที่พอใจของเจ้ามัลละ ท่านก็เลยไม่พอใจแล้วก็ กลับมาที่เมือง โกศลแคว้นโกศลมาขอทำงานอยู่กับเพื่อน คือปเสนทิพระเจ้าปเสนทิ เจ้าปเสนทิโกศลก็เลยแต่งตั้งให้เป็นให้มันพันธุระเป็นเสนาบดี เป็นอำมาตย์นะเป็นอำมาตย์ประจำเมืองเลย นะพันธุระเสนาบดีนี่ก็ได้แต่งงานกับพระนางมัลลิกาซึ่งเป็น บุตรของเจ้ามัลละเช่นเดียวกันเป็นธิดาของเจ้ามัลละ แต่งงานกันแต่งงานกันอย่างอยู่ด้วยกันด้วยความรัก แต่ว่าอยู่กันมาหลายปีก็ไม่ได้ตั้งท้องตั้งครรภ์สักทีเลย พันธุระก็คิดว่าเออภรรยาเราเนี่ยคงจะเป็นหมัน ครอบครัวเนี่ยก็คงจะขาดเชื้อสายไม่มีใครสืบต่อแล้วเอากลับกลับกลับบ้านเถอะมัลลิกาเอ้ยกลับบ้านเถอะ อย่าอยู่เลยหญิงหมันนี่ไม่มีประโยชน์ต่อครอบครัว นางมัลลิกาพอจะกลับบ้านก็นึกถึงใคร นึกถึง พระพุทธเจ้าอ่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้เคารพต่อพระรัตนตรัยเอาจะกลับบ้านสามีให้กลับบ้านเอาก็กลับ ไม่ได้ถกเถียงอะไรล่ะแต่ก่อนกลับขอไปกราบพระพุทธองค์ก่อน ก็ไปที่วัดพระเชตวันเข้าไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามว่าเอามาริกาเธอจะไปไหนล่ะจะกลับบ้านพระเจ้าข้า ทำไมถึงกลับบ้านอ่ะอ๋อ สามีให้กลับพระเจ้าข้ากลับทำไมล่ะสามีบอกว่ามาอยู่ด้วยกันหลายปีแล้ว คงจะเป็นหมันไม่มีลูกแล้วเขาให้กลับบ้าน อ๋อถ้าจะกลับบ้านด้วยเหตุนี้ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ พระนางมาริกาก็เลยคิดว่าโอ้พระพุทธองค์ก็คงจะทรงเห็นการไกลเราอาจจะมีลูกมีท้องมีตั้งครรภ์ขึ้นมาก็ได้ ก็เลยบอกกลับไปบ้านเหมือนเดิม กลับไปบ้านเหมือนเดิมก็เล่าให้ สามีฟังสามีก็เอ้าไม่กลับก็ไม่เป็นไรถ้าพระพุทธองค์ว่าอย่างนั้น อยู่ต่อมาก็ตั้งครรภ์เนี่ยตั้งครรภ์ตั้งท้องตั้งครรภ์เกิดอาการแพ้ท้อง ปกติคนเราแพ้ท้องก็อยากกินของเปรี้ยวนะกินของเปรี้ยวของหวานของอะไรไปละแต่นางมาริกานี่ แพ้ท้องนี่อยากจะอาบน้ำในสระโบกขรณี ของเจ้าลิชวี ซึ่งเป็นสระ สระสำคัญเขาถือว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะไม่ให้ใครลงอาบได้ง่ายๆนอกจากพระกุมาร ของเจ้าลิชวีเท่านั้น ก็ให้ทหารเป็นห้าร้อยนายน่ะนะ แวดล้อมรักษาอย่างดีเลยอ้าว รักษาไว้ พันธุระเสนาบดีก็อุ้มอุ้มภรรยาขึ้นรถขึ้นรถม้าแล้วก็ เดินทางไป เดินทางไปแล้ว โอ้มีทหารเต็มเลยรอบสระทำยังไงเนี่ยเจ้ามัลล่านี่ก็เลยเจ้าพันธุระนี่พันธุระเสนาบดีก็ ใช้แส้นี่เฆี่ยนพวกทหาร ไล่ออกไล่ออกทหารก็ต่อสู้นะ ต่อสู้ด้วยวิทยายุทธอันล้ำเลิศของพันธุระก็ สามารถให้ ภรรยาของตัวเองอาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำแล้วอุ้มขึ้นรถ แล้วก็ขับรถม้าออกจากเมืองไวสาลีนะพวกทหารพร้อมด้วยกุมารของเจ้าลิชวีก็ติดตามนะห้าร้อยนายนะขี่ม้าติดตามไล่นะไล่ เจ้ามหาลีมหาลีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมสำนักสหายร่วมสำนักของของ พันธุระนี่ได้ยินเสียงรถม้าก็รู้ว่าเออนี่พันธุระเพื่อนเรานี่มานี่หว่า พันธุระเพื่อนเรามาก็เลยบอกเจ้า ลิชวีทั้งหลายบอกว่ากุมารลิชวีว่าอย่าไปติดตามอย่าไปติดตามเขามีวรยุทธ์ล้ำเลิศนะนะไปติดตามไม่ได้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแต่ก็ไม่เชื่อฟัง พวกทหารของเจ้ามัลละพร้อมด้วย ราชของเจ้าลิชวีก็พากันติดตาม พันธุระก็บอกภรรยาว่าถ้ารถถ้ารถ ของพวกทหารที่ติดตามเนี่ยปรากฏเป็นแถวแนวเดียวกันเมื่อไหร่ให้บอกนะ ให้บอกให้บอกอ่าพอรถ อ่าปรากฏเป็นแนวแถวเดียวกันแล้วนางมาริกาก็บอกสามีสามีก็ยกธนูเลยยกธนูยิงเลย ยิงทีเดียวทะลุเกราะนะทะลุเกราะเสื้อเกราะนะเสื้อเกราะห้าร้อยคนนี่ ห้าร้อยคนทะเลาะทะลุเลยทันทีเลย เจ้าพันธุระก็หยุดรถทีนี้หยุดรถพวกทหารก็ตามมาทัน ตามมาก็จะมามามาพันธุระมาสู้กันก่อน พันธุระก็บอกว่าจะสู้กับคนตายเนี่ยเราไม่สู้หรอกนะเราไม่สู้หรอก พวกท่านน่ะตายหมดทุกคนแล้วตายได้ยังไงอ่าเอาลองถอดเสื้อเกราะออกดูสิคนข้างหน้านี่ พอถอดออกก็ล้มลงตายเลยนั่นแหละพวกท่านกลับไปสั่งลูกสั่งเมียเสีย นะแล้วก็ค่อยถอดเสื้อเกราะนะอย่าไปถอดตอนนี้มันจะตาย ทุกคนก็เกิดความเกรงกลัวก็กลับไปสั่งลูกสั่งเมียเรียบร้อยแล้วก็ถอดเกราะแล้วก็ตายนะ พันธุระเสนาบดีนี่เป็นอำมาตย์ที่ซื่อสัตย์มาก เป็นอำมาตย์ที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล นะวันหนึ่ง วันหนึ่งก็เห็นพวกอำมาตย์ที่พิจารณาคดีนี่ รับสินบาทคาดสินบน เรียกว่าทำคดีที่มันถูกทำให้ผิด นะทำผิดให้ถูกทำถูกให้ผิดนะ ประชาชนก็ร้องเรียนไปได้รับความทุกข์คนที่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน นะพันธุระเสนาบดีก็เลย ไปพิจารณาคดีเองเลยไล่อำมาตย์พวกนั้นไป พิจารณาเองแล้วก็ทำถูกให้เป็นถูกทำผิดให้เป็นผิด ผู้ที่ทำผิดก็ต้องได้รับโทษทำถูกก็ต้องได้รับคุณประชาชนก็ชื่นชอบมากชื่นชอบอำมาตย์พวกนี้เนี่ยไม่ได้เงินไม่ได้ทองแล้วก็เรียกว่าเสียอกเสียใจนะอาจะต้องแก้แค้นคืน จึงเป่าหูนะเป่าหูพระเจ้าเสนีโกศลว่าพันธุราชมีพรรคมีพวกเยอะอาจจะปฏิวัติพระองค์นะอาจจะปฏิวัติพระองค์ นะพูดอยู่บ่อยๆพูดอยู่บ่อยๆนะ จนกระทั่งพระเจ้าปเสนทิโกศลนะเชื่อเชื่อแล้วก็ หาโอกาสที่จะ จัดการกับพันธุระเสนาบดีให้ได้กล่าวถึงนางนางมัลลิกา นางมัลลิกาพออา อายุครรภ์ครบถ้วนเก้าเดือนสิบเดือนแล้วนี่ นางก็คลอดลูกเป็นฝาแฝดสิบหกคู่นะคิดดูสิบหกคู่เป็นลูกชายทั้งนั้นเลย อ่าเป็นลูกชายทั้งนั้นเลยสิบหกคู่ก็สามสิบสองคน ก็เลี้ยงดูเลี้ยงดูลูกนะทั้งสามสิบสองคนเจริญเติบโตนะรอดทุกคนเลยได้รับการศึกษาเล่าเรียนเก่งเหมือนพ่อเลย เก่งเหมือนพ่อแล้วก็แต่งงานมีลูกสะใภ้นะ นะมีลูกสะใภ้คิดดูมีลูกสะใภ้อีกสามสิบสองคนอ่าสามสิบสองคนคิดดูสิบหกคู่โอ้เยอะเลยนะเรียกว่าบ้านก็หลังใหญ่โตเลี้ยงดูด้วยกันเลย อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนพันธุระนี่ อ่าพันธุระนี่ก็ถูกกลั่นแกล้งนะวิธีกลั่นแกล้งของพวกอำมาตย์ก็คือ อ่าบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าที่โน่นที่ชายแดนนะ ที่ชายแดนนี่มีโจรอ่ามีโจรหมู่ใหญ่มันปล้นฆ่าชาวบ้านจริงๆก็เป็นพวกทหารนะพวกทหารที่ พวกอำมาตย์นี่ก่อ ก่อขึ้นก่อขึ้นไปจัดกองทัพกองโจรขึ้นไปปล้นฆ่าชาวบ้านแล้วก็แกล้งบอกว่าเป็นพวกโจร มากราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ส่งทหารไปปราบไปฆ่าอ๋อจะส่งใครล่ะต้องส่งคนมีฝีมือมีวรยุทธ์อย่างพันธุระนี่ พันธุระก็ได้รับมอบหมายพร้อมด้วยลูกๆไป พอไปถึงเท่านั้นแหละนะไปถึงยังไม่ได้ไปปราบโจรเลยนะไปถึงระหว่างซอกเขา ก็ถูกพวกกองโจรพวกนั้นนะพวกทหารที่ซุ่มอยู่จัดการฆ่าเรียบเลยนะถึงจะมีฝีมือขนาดไหนถูกดักซุ่มอย่างนี้มันก็สู้ไม่ไหวตายหมดเลยทั้งพ่อทั้งลูก ในวันนั้นน่ะในวันที่พันธุระเสนาบดีพร้อมด้วยลูกตายเนี่ยแล้วก็ เขาเอาจดหมายมาส่งนางนางมาริกานางมาริกาพร้อมด้วยลูกสะใภ้ก็กำลังเลี้ยงนะเลี้ยงภัตตาหารพระอยู่นะในบรรดาพระนั้นก็นิมนต์นิมนต์พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมาด้วย กำลังจัดแจงอยู่พระโมคคัลลานะสารีบุตรก็นั่งสำรวมอยู่ หญิงรับใช้คนหนึ่งเนี่ยทำถือถ้วยมานะถ้วยถือถาดมาถาดกระเบื้องนะหล่นหลุดมือไม่ระวังหลังเป้งเป้งป้างเลย นางมาริกามองเห็นแทนที่จะดุนะแทนที่จะดุก็ทำหน้ายิ้มยิ้ม พระสารีบุตรก็ว่าเออของที่มันจะต้องแตกมันก็แตกไปธรรมดาเธออย่าถืออย่าคิดอะไรมากเลยนะนะ นางมาริกาก็ หยิบจดหมายออกมาจากชายพก แล้วก็บอกว่าเรื่องแค่นี้ เรื่องแค่นี้ดิฉันไม่คิดหรอกเจ้าค่ะเห็นไหมนี่มีคนส่งจดหมายมาบอกว่า สามีแล้วก็ลูกทั้งสามสิบสองคนถูกโจรฆ่าตายหมดแล้วนี่ดิฉันยังไม่คิดเลยยังถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะพระสารีบุตรก็เลยเทศนาสั่งสอนว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนะมันไม่มีกำหนดไม่มีเครื่องหมาย ไม่รู้ว่าจะแก่จะเจ็บจะตายเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่จีรังยั่งยืนนะควรที่เราทั้งหลายไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นให้พิจารณาเห็นตามเป็นจริงนะนางมัลลิกาเนี่ยท่านก็ เข้าใจนะเข้าใจแล้วก็สาธุในพระธรรมเทศนาคำสั่งสอนของพระธรรมเสนาบดี นะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนางก็ อบรมสั่งสอนลูกสะใภ้บอกว่าอย่าไปคิดอาฆาตพยาบาทอย่าไป โกรธคนที่ฆ่า ฆ่าปู่ของเจ้านะพ่อปู่ของเจ้าหรือสามีของเจ้าเลยถือว่าเป็นกรรมของเก่าเป็นกรรมเก่าของเรา ที่เป็นกรรมเก่าของพวกเขาที่เขาได้ทำปาณาติบาตมาก็แล้วกันนะอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเลยนะให้เมตตาให้แผ่เมตตาต่อคนเหล่านั้น นะพวกจารบุรุษนะที่พระเจ้าปเสนทิโกศลส่งมาเนี่ยมาสืบดูว่าเออพวกนางมาริกาพร้อมด้วยลูกสะใภ้นี่จะคิดยังไงจะอยู่อย่างไรจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างไร พอได้ยินโอวาทของนางมัลลิกาที่กล่าวสอนลูกสะใภ้เช่นนั้นก็นำไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลพอทราบอย่างนั้นก็ให้คนอ่าให้คนสืบหาสืบหาว่าเป็นจริงอย่างที่กล่าวนั้นหรือเปล่าก็รู้ว่าพวกอำมาตย์คิดร้ายต่อพันธุระเสนาบดีก็จับมาแล้วก็ลงโทษประหารชีวิตแล้วก็พระองค์ก็เสด็จไปกล่าวขอโทษนางมัลลิกา นางมัลลิกาก็ยกโทษให้แล้วก็ขอขอให้พระองค์อนุญาตให้กลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนคือเมืองกุสินารา นางก็พา ลูกสะใภ้ย้ายครอบครัวไปอยู่เมืองกุสินารา อย่างมีความสุขอย่างมีความด้วยความสงบปฏิบัติตนเป็นอุบาสิกาที่ดีในคราวที่พระพุทธองค์ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา พอกษัตริย์ลิชวี แห่พระบรมศพมานางก็ได้ถอดเครื่องเครื่องประดับมหาลดา เครื่องประดับมหาลดาเป็นเครื่องประดับที่มีราคาแพงมากราคาถึง เก้าล้านนะเก้าร้อย เก้าร้อยล้านเก้าร้อยล้านเก้าโกด เก้าร้อยล้านราคาแพงมากทำจากทองคำถึงพันแท่งนะและก็คืออันของมีค่าอะไรต่างๆอีกมากมาย นะมีสตรีสามนางที่ใช้เครื่องประดับมหาลดาในทางพระพุทธศาสนามีนางมัลลิกานางวิสาขาและก็ธิดาของพาราณสีเศรษฐีเนี่ย ที่ใช้เครื่องประดับอันนี้นางก็ได้ถวายถวายแด่พระบรมศพทำให้พระบรมศพนี่เหลืองอลามงามนะรัศมีแวววาวเลยล่ะ นะนางก็ได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย นางก็ประพฤติปฏิบัติธรรมนะตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาเจริญอายุจนถึงสิ้นชีพก็ด้วยความสุขนะเป็นเป็นสาวิกาที่ดีนะเรียกว่าภาพชีวิตของนางมัลลิกาที่หลวงตานำมาเล่าให้ฟังโดยสรุปย่อๆนี่คือนางเป็นผู้ที่เข้าใจโลกและชีวิต โลกและเข้าใจในชีวิตว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถึงจะมีการตายเกิดขึ้นนี่ก็ไม่ตีโพยตีพายไม่โศกไม่เศร้า แล้วก็โอวาท ให้กับให้โอวาทแก่ลูกสะใภ้ไม่ให้จองเวรจองกรรมให้แผ่เมตตาเนี่ย ต่อผู้ที่ทำร้ายต่อสามีของตนเองเรียกว่าไม่ถือโทษโกรธเคืองให้ถือเป็นกรรมเก่า ที่สำคัญก็คือเป็นเป็นภรรยาที่ดีนะเป็นภรรยาที่เชื่อฟังพันธุระเสนาบดีผู้เป็นสามีนี่ให้กลับบ้านก็กลับเอากลับและที่สำคัญก็คือเป็นสาวิกาที่ดีเป็นสาวิกาที่เป็นสาวกที่ดีของพระพุทธเจ้าเอาจะกลับแต่ละที่ก็ไปกราบพระพุทธองค์ก่อน ไปกราบลาไปลามาไหว้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งควรที่เราทั้งหลายจะถือเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างเพราะว่าผู้ที่รู้เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงนั้นจะไม่มีความทุกข์จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสงบนะสงบคือสงบใจนะคนทุกวันนี้ความทุกข์เยอะความทุกข์เยอะเพราะอะไรทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็ของฉันนี่ก็ของฉันอะไรต่างๆของฉันหมดนะก็เลยมีความทุกข์มากเพราะฉะนั้นให้เราเอาภาพแห่งชีวิตของพระนางมัลลิกาเนี่ย ภริยาของท่านพันธุลเสนาบดีเป็นแบบเป็นอย่างในการเรียนรู้โลกและชีวิตและก็เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูกเลี้ยงลูกตั้งสามสิบสองคนรอดปลอดภัยหมดเลยแล้วก็เป็นหญิงที่มีจิตเมตตาอย่างมากเลยถ้าเราประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ได้ชีวิตของเราจะร่มเย็นสังคมจะมีมีแต่ความสงบสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร